สวัสดีครับผม สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านสวัสดีลูกบ้านทุกคนนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ CCTV นะครับผมกับเกม kimetsu no yaiba นะครับผมหรือว่าดาบพิฆาตอสูรนะครับวันนี้เรากลับมาอยู่บนเครื่อง PS4 กันอีกครั้งนะครับหลังจากไปหมกมุ่นกับมือถือกันมาพักใหญ่ๆเลยนะครับผม วันนี้เรามากันในคอนเทนต์ปลดปล่อยความวีฟและเบียวในตัวคุณนะครับ ก็ ตั้งแต่เกมนี้เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดตั้งแต่ผมเล่นจบ โหมดเนื้อเรื่องไปผมก็ไม่ได้แตะเลยนะครับจะไม่ได้แตะแล้วรอไอ้นี่อยู่รอ DLC อะไรนะ DLC หมู่บ้านช่างตีดาบเข้าอยู่นะผมจะได้ซื้อมาเล่นทีเดียวเราจะไปกันที่ offline match เจอกับบอทก็พอเป็น เพิ่งกลับมาเล่นนะเป็นแค่ hard ก็พอนะครับตาแรก ขวัญใจไม่ยกแล้วกันนะไอเซนอิสึร่างนี้แล้วกัน ไปกับใครดีเซนอิสึ ก็ต้องคู่กับ เนซึโกะชุดนี้ก็น่ารัก ไปกับใครดีวะ ไปกับทันจิโร่แล้วกันนะ เนซึโกะไว้ตาหน้านะฝั่งนู้นผมขอสุ่มไปนะครับผมได้ปีศาจเฉยเลย ส่วนด่านก็สุ่มอีกทีนึง มาดิครับมาดิครับมันยังไงนะอันนี้กระโดดโอเคอันนี้น่าจะเป็นพุ่ง ต้องเป็นในหมอนี่วะมันกวนตีนเนี่ย มันกวนตีนนะ มาโอเคสี่เหลี่ยมตี สามเหลี่ยมทำอะไรวะสายฟ้าฟาดอะอู้สายฟ้าฟาดสายฟ้าฟาดฟาดฟาดไปโดนสักที 4-5 ครั้งโดนทีเดียวเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย หมาถัดซื้อบง ถัดซื้อบงถัดซื้อบงถัดซื้อบงเลยนะเปิด อันติ ปานเจปังกระบวนท่าที่38เอ้ย ปังเพลิงลวงตา อุ้ยเอาไปแดก มันหอมจริงๆเลย <laughs> ไม่ใช่เวลาเนี่ย ไอหมอนี่ท่าไกลมันเยอะน่ารำคาญยังวะ มาประชิดประชิด ประชิดประชิดประชิดจากนั้นเปิดอันติเมต ทำอะไร ขอโทษนะรบกวนหยุดก่อน เหมือนคุณจะมาสาย เอ้ยทำไมสกปรกอย่างนั้น ทำไมแกไปอาบน้ำมาโรงเรียน อีใส่หัวไป แต่ละตัว ประสาทกูจะเสีย
ピアスの校則違反は承知の上です。父の形見なんです。
แต่ละคน CPU เรานี่มาจริงจังแล้ว very hard เลยมั้ย เรื่องอะไรดีวะ พระเอกลานมาพระเอกนี่นะ คุณผู้ชมแล้วพระเอกเรื่องนี้คือใครมุราตะนะครับผมพระเอกของเรื่องนี้ไม่ใช่ทันจิโร่นะอย่าเข้าใจผิด ไปกับ <laughs> นี่เนซึโกะอยากเห็น สุ่มเฮ้ยไม่เอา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  กูไม่อยากเจอกับมึงแล้วมึงมันขี้โกง ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน เปลี่ยนอสูรใหม่เปลี่ยนอสูรใหม่ โอ้โห ใครมา <laughs> ไอ้คู่เมื่อกี้ ไม่ได้กลัวที่ไหนอะสุ่มด่านไปเลย สวัสดีครับรุ่นพี่เส้นไป สวัสดีเส้นแอะ เส้นไปสวัสดีหมา มาเลยเส้นไป แอะเส้นไปใจเย็นหมา มา มุราตะแม่งฟันที่ตัวกระเด็นเลย ถ้า ถ้าก็ไม่ค่อยจะมีมุราตะใจเย็นพุ่งใส่เลย มาเส้นไปเส้นไปขอรบกวนด้วยนะครับผมรุ่นพี่ซาบิโตะหมารุ่นพี่เซนิสึ โอ้ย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  เนซึโกะเนซึโกะจังช่วยกันทำมาหากินโอเค หลบมาหลบมาหลบมามันเปิดมันเปิดมันเปิด เปิดเป็นคนเดียวเหรอเปิดเป็นคนเดียวเหรอฮะ <laughs> ลุงรถตามฟันที่ตัวกระเด็นเลย ผมบอกแล้วเนี่ยแหละพระเอก น้อง <laughs> น้องไปไม่โดนโอ้ย อย่ามาริวไม้ใส่ผม สุดยอดคอมโบรับ ไปซะ อย่ามาแพรรี่ด้วยเอ้าว่ะไม่ใช่มุราตะมันโหดจังวะ เฮ้ยเฮ้ย ไม่ไหวแล้วนะ โอ้โหโดนไปแล้ว ตะผมบ้างแหละรุ่นพี่ ฟันไม่โดนเลยโอ้ยฟันไม่โดนเลย โอ้ยโอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ผมจะไม่ไหวแล้วนะ เฮ้ย I wanna be you know my girl wanna be you know my girl ชาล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 าชาลา เข้าหน้าไปที อี เขินเลยถึงก็เขินเลยไปดู skill เนซึโกะบ้างดีกว่าขอดู ถ้ามันจะเหมือนเดิมหรือเปล่า มันจะเหมือนเดิมหรือเปล่า เอ้ยมุราตะอยู่ไหนช่วยน้องหน่อย ขอดูท่าจับหน่อย ขอดูท่าจับหน่อยเหมือนเดิมไหม เหมือนเดิมเลยซาบิโตะบอกไม่ได้ทำอะไรเลย พอหยุดก่อนหยุดก่อนขอเปิด ultimate burst เฮ้ยอ๋อ ulti ใหม่ด้วยเฮ้ยขนมปังบังอาจทำขนมปังหนูหก จากกันน็อต อ้วง <laughs> ว่าแล้ว เฮ้ยขนมปัง อ๋อขนมปังของพี่ที่ปรุงมาให้เมื่อกี้นี้ใช่ไหมที่พี่ปรุงมาให้ตามเมื่อกี้นี้ใช่ไหม โอเคโอเคพอใจแล้วพอใจแล้วพอใจแล้วเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว คลอยชิน อาคาสะเจ้านะมาเป็นอสูรด้วยกันดีกว่าเจ้านะแข็งแกร่งมากเลยนะรู้ตัวไหมเขาจะมา เป็นอสูรด้วยกัน เจ้าก็จะแข็งแกร่งขึ้นไปเรื่อยๆเราอาจจะได้สู้กันไปสักวันหนึ่งเจ้าอาจชนะข้าก็ได้นะ อาคาสะใจเย็นไม่ใช่อาคาสะ เร็นโกคุ เรียวจุโร่มาเป็นอสูรกับข้าเถอะ มาเป็นอสูรด้วยกันกับข้าดีกว่า เราจะได้แข็งแกร่งไปด้วยกันไง ข้าจะทำให้เจ้าแข็งแกร่งไปมากกว่านี้แล้วเราก็จะได้ต่อสู้กันไปเรื่อยๆ มาเป็นอสูรด้วยกันกับข้าซะ นี่ไม่ใช่คำขออันนี้คือคำสั่ง จะยอมไหม หักใครสัตว์ เจ้าจะปฏิเสธข้าอย่างนั้นเหรอ ให้โอกาสเจ้าคิดอีกรอบ เขามีโอกาสให้เจ้าคิดอีกรอบ ใครชิน มา อย่างเจ้านะ ไม่มีทางหรอกตราบใดที่เจ้ายังเป็นมนุษย์อยู่เรียวจูโร่แต่ว่าถ้าเกิดเจ้ามาร่วมมือกับข้าแล้วก็ หักใครสัตว์เจ้าจะต้องแข็งแกร่งขึ้นมากๆแน่ๆข้าเชื่ออย่างนั้นข้าเชื่ออย่างนั้น เจ้าไม่คิดเหมือนข้าเหรอเรียวจูโร่ เจ้าไม่คิดเหมือนข้าเหรอ ทำไมล่ะ ทำไมถึงยังอยากเป็นมนุษย์อยู่ทำไมเจ้าถึงยังอยากเป็นมนุษย์ มนุษย์น่ะมันทั้งอ่อนแอ ทั้งตายง่าย แล้ว Overwatch ติดตั้งอะไร insert อะไร install อะไรเสร็จมันใช้เวลาไหม Overwatch ใครโอกาสเจ้าอีกครั้งเดียวนะ เดี๋ยวจูโร่นี่จะเป็นโอกาสครั้งสุดท้ายของเจ้า หักใครสัตว์ หักใครสัตว์หักใครสัตว์เป็นไง เฮ้ยกระโดด ยังไงเดี๋ยวจูโร่ ข้าให้โอกาสเจ้าคิดแล้วนะ เธอจะมาเป็นอสูรกับข้าไหมเปิดอติอ่ะกูยืนรับเลยเพื่อความเบียว มาเลยเรียวจูโร่ ข้าขอดูหน่อยเถอะเอาไม่ได้เปิดอันตินี่หว่า เปิดอันติดิเรียวจูโร่เปิดอันติ อ้าวตายกลายเป็นทันจิโร่อันนี้ไม่ทันจิโร่ร่างน้ำไม่ใช่ร่างไฟ
เพลงดาบชิมุเระโซเอ็น กระบวนท่าที่8
วัดโทฮิโรโอคิ เอเท
คิดุนกระหน่ำแทง
กูแตกเลย เจอแก มาเรียวจูโร่ถ้าแกไม่ออกมาเด็กคนนี้จะต้องตายจำไว้ ฮึบฮึบฮึบ เปิดจากนั้น มาจากนั้นกดเปิด ซูเปอร์ไซย่าไคโอเคน ถ้าเจ้าไม่เป็น ข้าให้โอกาสเจ้าอีกครั้งมาเป็นนักล่าอสูรด้วยกัน ทำมาอย่างนั้น พวกแกก็ไปคุยกับลากมะม่วง
ไปคุยกับลากมะม่วง
หักใครสัตว์วิคาเม คาเม อุ้ยเรื่องอสูรแม่งมันดีชิบหายเลย สนุกดีว่ะ เหงื่อแตก
お前のことは忘れずにおいてやろう。
ตรึง สุดท้ายแล้วกันนะตอนนี้ตาสุดท้ายผมจะให้คุณผู้ชมนะครับได้ดู คอมโบที่โหดที่สุดในเกมนี้นะครับ เป็นเนซึโกะหนึ่งคนกับอีกคนหนึ่งใครวะใช่กิยูปะวะยูกิ กิยูมันกิยูหรือซาบิโตะวะ เนซึโกะกับไอกิยู เอาเป็นร่างนี้ส่วนฝั่งนู้นเอาเป็นเร็นโกคุกับ ทันจิโร่ จัดไป มา คุณเรนโกคุเดี๋ยวผมจะให้คุณได้ดูสุดยอดคอมโบ สุดยอดคอมโบ สุดยอดคอมโบ สุดยอด คอมโบรับไปซะจัดไป20ฮิตแบบชิวๆผมบอกแล้วจะดูนะผมสี่เหลี่ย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 มจากนั้นปุ๊บกดสามเหลี่ยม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 จากนั้นกด L1 ให้กิยูมาจากนั้นกด R1 สามเหลี่ยมผมไม่โดนอันนั้นหมดก่อนปุ๊บปุ๊บจากนั้นกด สามเหลี่ยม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 จากนั้นกิยูออกมาทำงานปุ๊บแล้วกด L1 สี่เหลี่ยมเอาแตกไปเลย <laughs> ผมบอกแล้วคอมโบที่โคตรจะโคตรโหดสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยม มาดูนะผมสิแอะ ดึงก่อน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 มาเก็บแต้มมาเก็บแต้มกิยูก่อนมา ใครไม่ต้องสู้ใครเดี๋ยว เลยก็คู่ขออย่าให้ได้สวนมาสี่เหลี่ยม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  สี่เหลี่ยมแอะทันจิโร่ดิเชียวกูน้องมึงนะสี่เหลี่ยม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 จากนั้นก็สามเหลี่ยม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 จากนั้นกด L1 แล้วกด R1 จังหวะเร็วไปหน่อยนะผมต้องรอให้จังหวะตกมาถึงพื้นพอดีนะ เดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่งหนึ่งสอง เอ้ยโดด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 เลสโกโดดออกมา ฟุบฟุบ มันเอียงข้างมันเอียงข้าง มันเอียงข้างทันจิโร่มึงเอียงข้างใส่น้องเหรอฮะ อุ้ยเดี๋ยวอุ้ยมันโหดจริง คู่นี้มันโหดจริงว่ะมา สามเหลี่ยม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 จากนั้นกด R1 แล้วกด จังหวะพอดีเป๊ะเตะเข้าก้านคอไปเลยผมบอกโคตรโหด ใช่ไหม ขอร้องใช่ที่เธอโอเค ในที่สุดกูก็หามึงเจอทันจิโร่วันนี้ ต่างคนต่างหลบมาคุณชิโนบุ คุณชิโนบุโปรดสั่งสอนผมทีครับผม มาคู่นี้มัน เดี๋ยว โอ้ยพิ้วมากชิโนบุเป็นตัวที่พิ้วมากๆนะครับผมแทบจะพิ้วที่สุดในเกมครับแล้วถ้าเกิดยิ่งคู่กับ คอมโบนี้ก็โหดเอาเรื่องแล้วเนี่ยแต่ว่าได้ไม่ถึง20ยิ่งแล้วยิ่งคู่กับน้องไอ้นั่นด้วยผมจำชื่อไม่ได้แล้วยิ่ง อะไรนะ อะไรมันชื่อมารุโมะอะไรหรืออะไรสักอย่างหนึ่งมันพิ้วพอๆกันเลยนะผมสองตัวนี้ อี ส่วนมาและ NPC มันไปแล้วมันไม่ค่อยชอบเปลี่ยนตัว โคตรเท่โอ้โหเฮียจะต่อได้ไงวะเนี่ย แต่เนสโกต่อไม่ได้เสียดาย ขอเปิด ultimate burn ไปก่อนหนึ่งที มาดิต่างคนต่างเปิด ต่างคนต่างเปิด เดี๋ยวออกจากบูมิ ฟาดฟัน เอ็นบู จากนั้นเปิด โตกิโวเลตานะโวคือเดมาเดซาซากิโอไมยาเยฮาชิเดไนฮาชิเดนะเดนะเดเด ฟ้าไขสีคามฟ้าใสสีคามฟ้าไขอะไร เอสไปดิครับผมสองพี่น้องคู่นี้มันก็ต้องเอสอยู่แล้วโอเคครับผม นี่ก็ขอ พอไว้เท่านี้แล้วกันนะผมไม่รู้อัดมานานแค่ไหนแล้วแต่ไม่ไหวแล้วนี่เล่นไปแค่ไม่กี่แมตช์แต่เหงื่อออกเต็มตัวไปหมดแล้วนะครับผม โอเคไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าแล้วผมส่วนเกมวิบๆอย่างนี้ก็นานทีปีหนอาจจะมารอบหนึ่งนะครับ เอาไว้แบบเก็บตุนพลังความวีบไว้แบบเต็มเปี่ยมก่อนนะผมแล้วค่อยมาปลดปล่อยกันทีเดียว ครับไปครับผม แล้วก็ยังหมกอยู่แต่หน้าจอมากเกินไปนะผมเอาไปหาชมนกชมไม้บริหารร่างกายและจิตใจด้วยนะครับ ไปครับแยกย้ายครับบ้านใครบ้านมัน